สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะวีก็ไปเจอคลิปมาใน TikTok อีกแล้วนะคะ แต่ว่าคลิปนี้เป็นคลิปแกล้งนะคะทุกคนก็ต้องบอกว่าพี่โน้ตเนี่ยเป็นคนตะกะยังไง เดี๋ยวมาลุ้นกันวันนี้นะคะ เมนูของบีคือไข่หวานไปเดี๋ยวเราทำเน่อุปกรณ์ของเรานะคะเราต้องตัดออกก่อนจะตัดออกได้ไหมวะเนี่ยนี่เลยเหรอ
เขียงไหม
คือแป้งเขาก็ลำบาก ได้แล้วหนึ่งเราจะทำทั้งหมด2ชิ้นนะคะ ไข่หวาน อันนี้น้องๆหนูๆไม่ควรเลียนแบบนะคะ เพราะว่ามันกินไม่ได้ อันนี้จะไว้แกล้งสำหรับคนที่ตะกะเท่านั้น <laughs> คือแกล้งพี่โน้ตนั่นเองนะคะ มาเสร็จแล้ว ก็จะตอกไข่นะคะ เมนูนี้หนูตั้งใจทำนะ เราเปิดกระทะรอเนยทาสักนิดหนึ่งเดี๋ยวมันติด จากที่เราทาเนยแล้วนะคะ เราก็จะเอาน้อง ชุบลงไปในไข่ <laughs> สรรหาทำวะ
อ๋อหอมเนยอยู่เลย
เฮ้ยแต่มันเหมือนขนมปังจริงๆนะ
อืม
จริงมันแล้วมันนิ่มมากนี่คือซื้อฟองน้ำอย่างแพงอ่ะมันนิ่มมากจริงๆดูดิหุยหอมเนยมากเลยอ่ะดูดิ โอ้ เออว่ะเออว่ะน่ากินว่ะ ทอดแบบไม่ใช้มือแล้วได้ก็อันนี้ทอดที่เหลือ ที่เหลือเราก็จะแบบ อย่างนี้ เฮ้ยน่ากินว่ะหอมว่ะ
หอมว่ะ
หอมอ่ะหนูว่าไงพี่น้องมันก็กิน เพราะว่าเดี๋ยวบีนะคะนั่งดูหนังอยู่ที่ห้องมุกนะคะพี่โน้ตอะอยู่อีกห้องหนึ่งเดี๋ยวพี่โน้ตมันก็เดินมา กลิ่นหอมมาก ประมาณนี้ ประมาณนี้นะคะ นี่
เหมื เลย
เหมือนเลยอ่ะนี่นะคะแล้วเราก็จะโรยด้วยเบกกิ้งโซดานะคะที่มันจะแบบมีรสหวานๆเราไม่มีกระชอนแล้วก็โรยด้วยนี่เลย เอาละค่ะ เสร็จแล้วนะคะไข่หวานไปเดี๋ยวเราไปตั้งไว้นะคะแล้วก็นั่งดูโทรทัศน์เดี๋ยวมาดูพี่โน้ตกันว่าจะเป็นยังไงมันจะกินไหมแต่หนูว่ากินอ่ะแล้วหนูก็จะทำแบบกินไข่นะอะไรอย่างเงี้ยแต่ยังไม่กินตรงนี้ น่ากินมากเมื่อกี้นะคะแอบพูดผิดนะคะเบกกิ้งโซดามันเป็นแบบว่าเค็มๆนะมันไม่ได้หวานนะคะทุกคนเมื่อกี้หลังจากที่เราชิมไข่แต่ว่ามันก็อร่อยอยู่นะไข่อะ ดูบ้างอะ ดูอะไรดีวะ
อะไรอ่ะ ก็ดูคนเดียวไม่ได้ไงหนัง
เอามันต้องดูด้วยกันหนังผี อยากดูเรื่องนี้
เรื่องอะไร
หนังผี
แล้วทำไมรีบดูอ่ะ
โอ้ยนี่มันก็ดึกแล้วจะ4 ทุ่ม 5 ทุ่มแล้วเว้ย
ให้พี่เล่นเกมก่อนไม่ได้หรอ
น่ารำคาญ ต้องเปิดในนี้
มีอะไรกิน
อะไร
กินได้ปะเนี่ย
ไข่หวานหนูจะทำมาจะมากินดูตอนดูหนัง
พี่กินได้ปะพี่กินได้ปะ
ต้องกินดิ ไม่กินตอนดูหนังไง
เอ้า แล้วก็ดูกำลังดูอยู่เนี่ย
ก็รอเปิดก่อนกินเลยกินก่อนก็ได้
พี่ต้องเหลือให้หนูชิ้นหนึ่งใช่ไหม
ใช่คนละชิ้นดิกินอะไร2 ชิ้นล่ะ เห็นอะไรก็กินได้หมดเลยเนาะถึงได้อ้วนเนี่ยตะกะ
คืออะไร
ฟองน้ำล้างจาน
อีเอ้ย
โอ้ยโอเคค่ะทุกคนใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่ด้วยนะคะนี่แหละคนตะกะบอกแล้วเข้าล็อกตามแผนมาถึงก็กิน
คืออะไรมึงเอาฟองน้ำมาทอดเหรอ
ใช่ไข่หวานเหมือนปะ
โอ้โหคิดว่าพวกเป็นพวกเนยขนมปังอะไรพวกเนี้ย
มันคือไข่หวานไงดูดิ
ไข่หวานบ้านดิไข่หวานบ้านดิเค็ม
โคตรเหมือนอ่ะเด้งๆอ่ะ
อย่างเค็มอ่ะ
ไปแล้วทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าด้วยค่ะ
เดี๋ยวฟองน้ำล้างจานเหรอ
ใช่
เฮ้ยแล้วให้กูกินได้ไงอ่ะแล้วย่าใช้ล้างจานอ่ะ
<laughs>
เฮ้ยพี่มันสกปรกปะเนี่ย
ทำไงดีอ่ะพี่ไม่รู้อ่ะวิคิดว่ามันใช้ได้วิก็เอาไปทอด
โอ้โหมันสกปรกเนี่ยมันล้างจานแล้วว่า
กินไปแล้วอ่ะ
ไม่หาทำเนาะ
ไม่ใช่ มันคืออันใหม่ มันคืออันใหม่พี่ มันคือฟองน้ำที่หนูซื้อมาใหม่อย่างดีแบบนิ่มนุ่มพิเศษ
มึงหาทำนะบี
มาดูดิ เหมือนนะเหมือนนะ
อันใหม่แน่นะ
อันใหม่
เฮียกูจะเตรียมไปอ้วกแล้วเนี่ยประเด็นน่ะ
เออ ไม่ตายหรอกอู้เดี๋ยวไปกล้องก่อน
เดี๋ยวมึงเจอกู
โอ้โห
สัตว์
ฟันเหลือง เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย